ครับสวัสดีครับท่านครับพี่น้องชาว Facebook ทุกท่านนะครับครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบนะครับตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ วันนี้ที่จังหวัดเช้านี้ที่จังหวัดพะเยานะครับ บรรยากาศก็หมอกลงจัดนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ ช่วงฤดูหนาวนะครับของทางจังหวัดพะเยานะครับ คือลักษณะก็คือหมอกจะลงจัดในตอนเช้านะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็คงจะสายๆนะครับกว่าหมอกจะหายไปนะครับท่านครับ วันนี้นะครับผมได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับเป็นไมโครโฟนนะครับซึ่งใช้สำหรับนะครับ ในการรายงานข่าวนะครับของคลิปข่าวของชาวพัฒนาชุมชนนะครับรายงานข่าวในสถานการณ์จริงในเหตุการณ์จริงนะครับเช่นผมสามารถใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับในช่วงระหว่างที่มีการประชุมนะครับในช่วงช่วงระหว่างที่มีการประชุมมีการเดินขบวนนะครับแล้วก็ช่วงระหว่างที่มีการ จัดกิจกรรมภายในชุมชนนะครับเช่นการศึกษาดูงานนะครับเช่นใน ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับในเหตุการณ์จริงนะผมสามารถใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับรายงานข่าว เป็นคลิปข่าวของชาวพัฒนาชุมชนได้นะครับโดยเฉพาะไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงรอบข้างนะครับในเหตุการณ์จริงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะ สามารถใช้รายงานข่าวของคลิปข่าวของชาวพัฒนาชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงโอกาสมาอรุณสวัสดิ์ท่านแล้วก็ให้ท่านชมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ผมได้มาเพิ่มมานะครับ คงจะต้องขอกราบขอบคุณนะครับคุณชัยวัฒน์จันทิมานะครับจากสถาบันปวงพญา หรือหนังสือพิมพ์พะเยารัฐนะครับท่านได้ มอบอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้ผมเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานในการ รายงานคลิปข่าวของชาวพัฒนาชุมชนนะครับเผยแพร่นะครับออกสู่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับออกทางเว็บไซต์นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณชัยวัฒน์จันทิมานะครับจากสถาบันปวงพญาเป็นอย่างสูงนะครับชิ้นนี้ผมหามานานแล้วแต่ว่าเพิ่งวันนี้เพิ่งเจอนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่ผมเคยพบเรื่อง ไมโครโฟนเรื่องการรายงานข่าวในเหตุการณ์จริงเนี่ยตอนนี้ผมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เพราะฉะนั้นขอขอบคุณคุณชัยวัฒน์จันทิมา จากสถาบันปวงพญาไว้ในที่นี้นะครับเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ